สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ มาพบกับผมอีกครั้งในช่อง Just Do Jib นะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Just Do Jib ด้วยนะครับอ่าโอเคครับ วันนี้ผมมานำเสนอคอนเทนต์เกี่ยวกับ FIFA 21 ในโหมด Career นะครับผม ก็หลายคนจะมีปัญหาในช่วงปิด ฤดูกาลนะครับ ช่วงเปิดตลาดนักเตะเนี่ย จะมีนักเตะที่หมดสัญญานะครับ หรือเป็นฟรีเอเย่นต์เนี่ย หลายคนเลย ทั้งนักเตะเก่งๆ ชื่อดังก็มีนะครับ หลายคนมากมาย ซึ่งทีเนี้ยมันจะเสียโอกาสในการดึงเข้าทีมนะครับอ่าเพราะว่าเราหาไม่เจอว่า นักเตะฟรีเอเย่นต์คนนี้มันมันอยู่ตรงไหน เพราะในเกมเนี่ยเขาให้หาฟรีเอเย่นต์แบบ ยากอะครับ ให้เลือกอย่างเงี้ยฟรีเอเย่นต์แล้วกดเข้าไปดูปุ๊บ มันขึ้นมาแบบเยอะมาก จนแบบดูจนตาลายเลย ทีเนี้ยผมมีวิธีการที่แบบว่าจะทำให้มันง่ายขึ้นกว่านี้ครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดในการ พิจารณาดึงเข้าร่วมทีมนะครับ อ่ะ ก็คืออย่างแรกคือเนี่ย ตอนเข้าเกมเนี่ย run mod นะครับ mod ของ FIFER นะครับ ที่ชื่อว่า mod นี่ครับผม Realism Mod New Menu นะครับ run เข้ามาครับผม แล้วเอามาไว้ข้างล่าง ของทุก mod นะครับ ไม่ว่าจะเป็น FIFER หรือจะเป็น WZRD นะครับ เอาไว้ข้างล่างนะครับ อันสุดท้ายเอาง่ายว่า วางไว้ต่อจากเอ่อ WZRD อันสุดท้ายครับผมต่อกันเลย อ่า แล้วก็ run ครับปกติครับ หน้าเมนูก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ก็จะกลับมาเป็นของ FIFER เหมือนเดิม แต่ ก็ทำให้เราสามารถ ดูนักเตะฟรีเอเย่นได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็คือจะมีหมวดนี้ขึ้นมาก็คือ Club Transfer ครับ อ่า จะเป็น เมนูที่เพิ่มเข้ามานะครับ กดคลิกเข้าไปเลย อ่า ทีนี้จะมีให้เลือก หมวดหมู่หลายทีมนะครับ ก็เลื่อนไปตรงฟรีเอเย่นนะครับ ปุ๊บ กด Advanced นะครับ อ่า มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ นั่นหมายความว่า นักเตะฟรีเอเย่นเนี่ยมันเยอะเกินไป เอ่อ ในในหน้าจอเนี่ยมันแสดงข้อมูลได้ไม่หมด ก็กด yes ไปนะครับ กด yes ไปปุ๊บ แล้วก็ อ่าเขาเรียกนะจำกัดวงแคบให้ให้ระบบหน่อย อ่า ด้วยการเลือก ตรงลีกเนี่ยครับ ให้เป็นฟรีเอเย่นเหมือนเดิม อ่า แล้วก็ลงมาเลือกตรงที่ min overall นะครับ overall นี่ก็คือปรับให้มันแบบ อ่า สัก เจ็ดสิบห้า up อย่างเงี้ยครับผม แล้วก็กด submit ครับ อ่า นี่ครับ เราจะเจอนักเตะที่ฟรีเอเย่นที่แบบค่าพลัง แปดสิบ up up อย่างเงี้ย ได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ก็มีแดกเลอร์ มีวิลเลียนนะครับ อ่า อย่างนี้เลยครับ เป็นต้นนะครับ ก็ทำให้ เอ่อ สามารถ หาได้ง่ายนะครับว่ามีใครเป็นฟรีเอเย่นเก่งๆบ้าง อ่า พอเสร็จแล้วก็กลับ พอได้ชื่อปั๊บก็กลับไปหาเหมือนเดิม ทีนี้มันจะง่ายเลยครับ พิมพ์ไปวิลเลียนครับผม ปึ๊บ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  อ่าวิลเลียนนี่ครับ เราก็จะเห็นแล้วเป็นฟรีเอเย่นต์ไหมครับ ทีนี้ก็ดึงเข้าทีมง่ายเลย อ่า ประมาณนั้นครับผม ก็ฝากไว้ด้วยครับผมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ กับช่อง Just Do Jib นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ